สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการสมัครพร้อมเพย์ผ่านแอปกรุงไทย Next นะครับ วิธีการง่ายมากครับ มาดูกันเลย เริ่มจากเข้าสู่แอปกรุงไทย Next เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันแล้ว ให้เลือกตรงบริการ จากนั้นเข้ารหัสตามปกตินะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าบริการ ให้เลือกตรงพร้อมเพย์จากนั้นจะเข้าสู่หน้าการจัดการพร้อมเพย์จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าจะผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเลือกผูกกับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นจะเข้าสู่หน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขของการสมัครพร้อมเพย์นะครับ ให้เราอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนและชัดเจน จากนั้นกดตรงยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข กดยอมรับ เมื่อกดยอมรับแล้วจะเข้าสู่หน้าสมัครพร้อมเพย์โดยผ่านเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ให้เรากดถัดไป จากนั้นจะมีหน้าต่างยืนยันข้อมูลขึ้นมานะครับ ให้เรากดยืนยัน เพียงเท่านี้นะครับ การสมัครพร้อมเพย์โดยผูกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ผ่านแอปกรุงไทย Next ก็สำเร็จแล้วนะครับเมื่อสมัครสำเร็จแล้ว ก็กดคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยครับ ด้วยขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ เราก็สามารถสมัครพร้อมเพย์ของธนาคารกรุงไทย ผ่านทางแอปกรุงไทย Next เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตาม ทริค และเทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ